ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเป็นจาก Channel RL นะก็ขณะนี้อยู่ที่อำเภอเมือง ปัตตานีนะฮะ คลิปที่2แล้วกัน พามาดู คลิปแรกก็วนเมืองนะปัตตานีนะว่าจะหลงหรือเปล่านะวนไปวนมากลับมาที่เดิมนะสิ ก็นี่ขาออกแล้วนะสิเดี๋ยวผมลองพาไปเวียนเส้นบายพาสแล้วกันนะ เป็นบายพาสของปัตตานี นี่ขี่มาแวะปั๊มนี้นะสิ ขาเข้า แถวเก็บขึ้นชื่อนะวันนี้วันที่2นะกันยายน 2564 นะ นี่ เอ็ดฟอร์สนะ ก็ยังมีการทำนู่นทำนี่นะอัปเกรดถนนกันเยอะนะ สร้างนู่นสร้างนี่นะ เลี้ยวซ้ายนะ โรงพยาบาลสิโรรสปัตตานีนะ ผมขอเลี้ยวซ้ายไปทางบายพาสและกันนะสิ เนี่ย เลี้ยวขวาก็ไป หนองจิกนะอำเภอหนองจิกนะตรงไปอำเภอเมือง เลี่ยงเมืองนะยะลานะแล้วก็เลี้ยวซ้าย ก็ไปเมืองนราธิวาสนะครับ หมายเลขเส้น42เหมือนกันนะครับ FC ขณะนี้อยู่ที่สี่แยกนะฮะ งาแม่นอกนะฮะ รอไฟแดงนิดนึงนะ เอานะไฟเขียวแล้วเราก็ไปนะ FC ข้างหน้าจะมีด่านความมั่นคงนะ แล้วก็ตรงไปนะ เป็นเส้นบายพาสในเมืองนะไม่ต้องไปหนองจิกนะก็ออกจากข้างนอกนะ มันจะเร็วกว่านิดนึงมันอ้อมกว่าก็โอเคนะแต่มันทำความเร็วได้ดีมาก นี่อยู่ในเข้าในเขตของหนองจิกแล้วนะสิ เส้น418นะสามารถไปหาดใหญ่เลี้ยวขวาไปหาดใหญ่นะหรือว่าไป ยะลาก็ได้นะ ชะลอ เนี่ย อำเภอแม่ลานนะ23 กิโลนะยะลา37นะสงขลา100 กิโลนะ ก็มีจำกัดความเร็วด้วยนะ รถตุ๊กรถ3 ล้อเทรลเลอร์นะ60ก็พอนะรถบัส80รถเก๋งกับรถ มอเตอร์ไซค์นะ90แล้วกันนะแต่ว่าส่วนมากมัน เป็นกฎหมายเก่านะแล้วแต่นะ เขาเตือนไว้นะฮะ เขาเตือนเราอยู่นะ สะพานที่หนึ่งนะสะพานข้ามนี่เยอะมากเลยนะเพราะว่า ไม่มีไฟแดงนะที่นี่ตรงนี้นะ คือมีเป็นสะพานข้ามอย่างเดียวนะข้างล่างบางครั้งก็เป็นคลองบางครั้งก็เป็นถนนนะครับ เอาละ เราก็ไปต่อ มุมมองการขับรถเป็นไงบ้าง FC ถนนสบายนะทางใต้เนี่ยนะทาง ภาคใต้ของเรานะแล้วก็ทั่วประเทศนะเดี๋ยวนี้ ประเทศไทยขึ้นชื่ออยู่อันดับ12ของโลกนะที่ทำถนนหนทางที่ work มากนะ FC ตรงนี้ก็เป็นคลองที่2นะ เริ่มจะมีอุตสาหกรรมบริเวณนี้นะเห็นมีไฟ นะเสาไฟฟ้านะ3 เฟสนะ วิ่งมาคู่ขนานเส้นนี้ด้วยนะครับ FC ก็ขับรถขับลาต้องระมัดระวังด้วยนะครับ FC ข้างหน้ามีก่อสร้างนะครับสีส้มนะฮะ เขาเตือนเรานะ ให้ขับช้าๆแต่ว่าเตือนไว้ก่อนนะพอถึงเวลาเราก็บอก เบาๆซะ ลดความเร็ว นะฮะ418ตรงไปนะฮะไปยะลา โอ้โหร้านตรงนี้ขายดีมาก ซ่อมรถยนต์นะ เป็นที่ คงจะโคกับประกันนะสิ ลาตรงไป วิ่งสบายนะนี่เลยไม่มีขรุขระ ข้างหน้าคงจะเป็นวงเวียนนะ เขาเรียกว่า ต้นมะพร้าวต้นเดียวอะไรทุกอย่างเนี่ย <laughs> เนี่ย เขตอำเภอหนองจิกนะหนองจิกก็อยู่ในจังหวัด ปัตตานีนะ ปัตตานี เนี่ย ทั้งหมด5 กิโลเองครับจากทางเข้ามาถึงนี้นะ นี่มันจะเป็นวงเวียนขนาดใหญ่นะสิแล้วหักศอกด้วยนะต้องชะลอนะ ต้องเบรกนะชะลอ มันเป็นโค้งหักศอกนะ เนี่ยใครไม่เคยมาก็ระวังระวังด้วยนะ นี่ เหมือนเดิมนะ ไปตามโค้งนะเลี้ยวซ้ายตลอดเลยนะ มันมีทางออกไปยะลาทางออกไปหาดใหญ่หรือว่าสงขลานะนี่ โค้งอันตรายนะลดความเร็วเดี๋ยวนี้มันเป็นโค้งหักศอกนะ นี่ ไปศูนย์อบต.ที่ยะลานะสิ อันเนี้ย มะพร้าวต้นเดียวนะนี่วงเวียนเขาเรียกว่าวงเวียนมะพร้าวต้นเดียว ไม่รู้มีกี่ต้นนะ <laughs> ชื่อของเขานะครับ นี่วงเวียนนะ วงเวียนมันมี4เส้นทางนะ อีกเส้น1 2 3นี่เสร็จแล้วนี่อันนี้4ยังไม่เสร็จตรงนี้นะนี่ห้ามเข้าอยู่นะเขากำลังสร้างอยู่นะนี่เส้นนี้เลยนะ แต่ทางปิดนะทางปิดอยู่นะห้ามไปเนี่ยทางนี้เลย ห้ามผ่านเขากำลังซ่อมมันอยู่นะทำมันอยู่ สร้างถนนอยู่นะสิ โอเคนะ มันเป็นโค้งที่อะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ นี่ มันเป็นช่องทางนะช่องทาง2เลนแรกก็สามารถไปยะลาเราออกไปเนี่ย หมายเลข43นะหรือว่าวนไปปัตตานีเหมือนเดิม นี่ฮะ นี่ฮะป้าย อัปเดตหนทางด้วยครับนี่ฮะขึ้น2เลนแรกนะ ไป สงขลานะ พยายามนะเขาวิ่งมี ป้ายเขียนเลยนะวิ่งประมาณ90นะมีการตรวจจับความเร็วนะเผื่อเอาไว้นะ แต่ว่ากฎหมายไม่รู้ผ่านหรือยังนะ <coughs> เนี่ยขึ้นสะพาน <coughs> สะพานนี้เป็นถนนหรือว่าคลองด้วยนะเนี่ยสะพานตลอดเลยนะสิ <coughs> ถ้าคุณจะยูเทิร์นกลับก็ต้องใต้สะพานนะบางที่จะมีบางที่ไม่มีนะสิ เอาละ สงขลาก็ประมาณสัก94 กิโลนะครับ นี่6 กิโลก็ถึงสี่แยก ดอนยางนะหรือว่าดอนอะไรสักอย่าง เนี่ยโอ้ มี6 ล้อลอดใต้สะพานเมื่อกี้นะ โอ้โหดูสะพานที่สูงนะ มันมีคนลอดใต้สะพานนี่สะพานอะไรเนี่ยตรงนี้ สะพานแม่น้ำสะพานทั้งอย่าง กว้าง <coughs> เอาสปินไปนะ เอาขณะนี้อยู่ที่ถนนนะ443นะครับ ขับประหยัดนะครับ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะขับประหยัดกว่า <coughs> บางครั้งมี ตำรวจตั้ง ด่านตั้งความเร็วด้วยเส้นนี้นะแต่ว่านานๆจะมีครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะไปกับผมนะ FC อัปเดตถนนทางกันนะ วันนี้มี2คลิปนะ คลิปแรกในเมือง ปัตตานีครับที่สองก็คือเส้นบายพาสนี้นะ FC ขับสบายนะ ก็ใช้ความเร็ว1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะหรือว่า มากกว่านี้ด้วยน้อยกว่านี้ มีป้ายสีส้มเตือนนะนี่ซ้ายขวานะ งานก่อสร้างนะ construction มีรถมอเตอร์ไซค์แว้นนะ ซาเล้งนะควันเยอะเลยมั้ย มองเห็นหรือเปล่า ก็มีการทำถนนด้วยนะครับเมื่อกี้ช่วงที่ ก่อนถึงพระพุทธนะครับหรือว่าหลังถึงเนี่ยผมจำไม่ได้นะ อัปเกรดยางมะตอยนะ ก่อนแล้วก็ที่ด่านความมั่นคงด้วยนะมีการทำ ด่านที่มีการตรวจนะตรวจโควิดนะ ก็มีการอัปเดตถนนด้วยนะมีการทำตรงนี้ก็บอกว่าขับช้าๆนะ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเตือนเราก่อนนะ เผื่อเขาทำเนี่ยฮะมีการทำ เกียร์ถนนนะ นี่แมคโครอยู่ พักรถอยู่ นี่ ตรงนี้นะ คงเป็นขยายทุกอย่างหรือว่าทำเป็นคอนกรีตนะไม่มั่นใจนะ FC เพราะมันเป็นมาตรฐานของถนนอยู่แล้วตรงกลางไม่มีต้นไม้นะปกตินะก็มีตรงกลางจะเป็นแบบคลองระบายนะรับ safe หรือว่า ป้องกัน บางครั้งจะมีต้นไม้บ้างคือไม่ใช่โปรแกรมนะไม่ใช่ main หลักของโปรแกรมโปรเจกต์นี้นะ FC ตรงกลางก็เป็นแบบ ที่รับน้ำหรือว่าที่โค้ง curve หรือว่าเป็นที่ คอนกรีตนะ แต่ว่ายังไม่ได้แตะถนนเส้นนี้นะทำด้านซ้ายขวานะ FC หรือว่าจะขยายเลนนะไม่มั่นใจนะ FC ต้อง รอเวลาเจ้าที่ทำนะ FC โหมีการเกลี่ยนะซ้ายขวาเนี่ย คงจะขยายเลนหรือเปล่านะ หรือว่า คูระบายน้ำ นี่นะ FC โล่งไปเลยนะ FC ปกติมันก็มีพวกหญ้ามีต้นไม้อะไรบ้างนะนี่เขาเรียกว่าทางใต้แล้วเขาเรียกเตียน หรือว่ารับน้ำนะนี่มาถึงคลองเนี่ยน่าจะรับน้ำนะ น่าจะใช่นะ FC นี่คลอง ยาวเลยนะ ก็เข้าผ่านไปในเมืองปัตตานีเหมือนกันนะ FC คลองนี้นะ นี่ข้างหน้าเจอนะสี่แยกนะ ประมาณกี่กิโลดีเนี่ย ประมาณ13 นาทีนะก็มาแล้ว13 กิโลได้มั้งจากสี่แยกเมื่อกี้นะ งา แม่นอกอะไร งาแม่นอกนะฮะมาถึงสี่แยกนี้นะฮะ ตรงไปนะสงขลาเลี้ยวขวาปัตตานีนะ เลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอโคกโพนะอำเภอเมืองปัตตานีเหมือนกันนะแล้วขอตรงไปแล้วกันนะสิ กลับบ้านหาดใหญ่นะครับตอนนี้ทำภารกิจ เสร็จแล้วนะครับส่งพระเจริญนะครับ เห็นป้ายรอ10นะ เขียวพอดีนะครับสิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเป็นกำลังใจอัปเดตถนนทางบริเวณไหนบ้างมีการทำถนนบ้างคนไหนไม่มีทำถนนก็บางทีเสร็จแล้วก็โอเคนะสิ ก็ดีใจด้วยนะคนไหนที่ไม่เสร็จทีก็พยายามนะวางแผนล่วงหน้าก่อนที่จะมา โอ้โห10 ล้อเทรลเลอร์สวยงามจริงนี่ อะไรเนี่ยกลุ่มเนี่ย เชียงกลุ่ม ชาน กรุง ชานกรุงอะไรสักอย่างโหสิ10 ล้อสีแดงนะ นี่ก็โหเร็วจังโหดูฟ้าได้สิ โห ระวังด้วยนะสิ ขับช้าๆถึงไฟดีกว่านะ อยู่เทิร์นกลับนะกลับรถด้านขวานะสิเขาเขียนป้ายไว้แล้วนะ เนี่ยเกาะยอเกาะสมุยภูเก็ตตรงไป <laughs> มีป้ายอยู่นะสิ ก็มาสัก90 กิโล100 กิโลถึงหาดใหญ่นะ ขับช้าๆเปิดไฟหน้าด้วย พยายามคาดเข็มขัดก่อนสตาร์ทรถ ข้างหน้ามีปั๊มปตทนะ ไม่ลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขับสบายปลอดภัยนะไร้กังวลพยายามเตรียม safety ทุกอย่างให้พร้อมนะครับ 1มีสติ 2เช็คระบบไฟระบบน้ำมันนะทุกอย่างเติมลมให้เรียบร้อย 3ไม่ดื่มสุราเมเรานะไม่เล่นการพนันไม่เครียดไม่อะไรนะ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม